โอเคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมเนาะสวัสดีนะครับ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับว่างๆนะครับพานกมาเล่นแดด นะครับเนี่ยตอนเนี้ย แดดเปรี้ยงๆแรงมากนะครับ ก็พา ลูกนกนะครับ ไม่ใช่ลูกนกเลยนะครับนกเขาชบา นะครับมาเล่นแดดกันนะครับ อันนี้เป็นนกเขาใหญ่ นี่นะครับ เราใช้เป็นกิ๊บแบบนี้นะครับ เพื่อว่าหนึ่งนะครับเราจะได้เอานกเนี่ยนะครับ ออกง่ายนะครับเพราะว่าเราต้องจับเล่นบ่อยๆ จับมันเลย โอ้ย นี่นะครับ เห็นไหม พอเราจับมาปุ๊บเนี่ยมันจะบินขึ้นไอ้ตรงนี้เนี่ย จะขึ้นบินขึ้นชานเลยนะครับดังนั้น เราเอานกลง นะครับแล้วเราก็ เอาชานลงทิ้งไว้ข้างล่าง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกันนกขึ้น เนาะ วันนี้เราก็ นี่ ประมาณนี้เอา หลุด ไปแล้ว นี่ เห็นไหม สวยๆอันนี้เป็นเพศเมียนะครับนกเขาชบาเพศเมีย อันนี้เป็นเพศเมียนี่ นกเขาใหญ่นะครับสองกุกนะครับ เสียงกลางนะครับ สองกุกนะครับเสียงกลาง ดูสร้อยเขา นี่นะครับ หางกำลังจะออกใหม่นะครับ หางเขากำลังจะออกใหม่นะ หางกำลังจะออกใหม่ ดูเกล็ดแข้งครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ถือว่าแข้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็พอติดๆนะ นี้อายุอยู่ที่ 4-5 เดือนนะครับ ยังไม่กล้าขันนะครับยังชัดเจน นะครับแต่ก็พอได้ยินบ้างนะครับวันหนึ่งก็จะขันอยู่ประมาณครั้งหนึ่งถึง2 ครั้ง นะครับ นี่ รอๆครับ นี่เป็นนกเขาชวานะครับ หน้าตาก็สวยนะครับ อันนี้จะว่าเก็บไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นนกเพศเมีย นะครับ ขนปีกกำลังออก ก็เขาให้มานะครับ น้าๆในทีมเขาให้มาเล่นนะครับ ก็ให้เราเอามาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับนี่ ตัวนี้สวยนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กมาก ดูเกล็ดแข้งกันก่อน ประมาณนี้ครับ นี่อากาศร้อนนะครับ พยายาม นานๆจะให้นก เอาลง พยายามจะให้นานๆจะให้นกเล่น แดดทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับ นี่แล้วก็มีนกป่าอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นเลยเหรอ นี่ กำลังฟักอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ฟักนานแล้วแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ แตกนะครับยังฟักไข่อยู่ สวยๆเลย สวยๆ โอเคครับผมก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเนาะ ก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้แหละนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ อย่าลืมนะครับถ้าใคร สนใจหรือว่าชอบในเรื่องของไก่ต่อไก่ตั้งนะครับ ผมก็มีให้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับ ก็สวัสดีนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ